สวัสดีเด็กๆ วันนี้พบกับ Monster Hugo นะครับ สัปดาห์นี้เด็กๆกำลังเรียนรู้ในหน่วย โลกสวยด้วยมือเราครับผม ที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้กับคุณครูแม่เอ็มในเรื่อง สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่ทำให้โลกของเราสวยงาม และเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นพิษชีวิตมีภัยกันไปแล้วนะครับ และในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง แยกขยะให้ถูกวิธี ดีต่อเรา ดีต่อโลก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ขอเชิญเด็กๆชมคลิปวิดีโอการเรียนรู้เรื่อง แยกขยะให้ถูกวิธี ดีต่อเรา ดีต่อโลก โดยคุณครูแม่เอ็มกันเลยครับ
หน่วย โลกสวยด้วยมือเรา เรื่อง แยกขยะให้ถูกวิธี ดีต่อเรา ดีต่อโลก วันนี้คุณแยกขยะแล้วหรือยัง หมดยุคของการทิ้งขยะรวมกันในถังเดียวแล้วค่ะ เพราะการแยกขยะช่วยโลกได้มากกว่าที่เราคิด วันนี้เราจะมาดูกันว่า แยกขยะยังไงให้ถูกวิธี ยิ่งในช่วงการระบาดของโควิด -19 ด้วยแล้ว การแยกขยะนอกจากจะช่วย save โลกของเราแล้ว ยัง save เจ้าหน้าที่ที่กำจัดขยะอีกด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ข้อดีของการแยกขยะมีอะไรบ้าง ข้อ 1 ช่วยลดปริมาณขยะ การแยกขยะเพิ่มการนำกลับมารีไซเคิล เราจะเหลือขยะที่ต้องกำจัดน้อยลง ขยะบนโลกก็จะลดลงด้วย 2. ประหยัดงบในการกำจัดขยะ และนำงบส่วนนี้ไปพัฒนาด้านอื่นๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเราทุกคนค่ะ 3. ลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร ของที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ จะช่วยเพิ่มรายได้ และลดทรัพยากรโลกในการผลิตใหม่อีกครั้งด้วยนะคะ 4. ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและมลพิษในโลก การแยกขยะทำให้เรากำจัดขยะได้ถูกวิธีมากขึ้น ถือเป็นการลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เมื่อเราทราบข้อดีของการแยกขยะกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามารู้จักของประเภทถังขยะกันค่ะ เวลาเราเจอในที่สาธารณะ เราจะได้ทิ้งขยะแบบแยกประเภทได้อย่างถูกต้องค่ะเด็กๆ 1. ถังขยะสีเขียวสำหรับขยะอินทรีย์ ขยะเปียก ขยะอินทรีย์คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้งต่างๆ ประโยชน์จากการแยกขยะ คือนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ต้นไม้ และแปลงผักสวนครัวได้ค่ะ 2. ถังขยะสีน้ำเงินสำหรับขยะทั่วไป เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร กระดาษชานอ้อย เป็นต้น ประโยชน์จากการแยกขยะ คือนำไปผ่านเทคโนโลยีการผลิต เพื่อนำกลับมาใช้ เป็นวัสดุใหม่อีกครั้งค่ะ 3. ถังขยะสีเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลคือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ เป็นต้น ประโยชน์จากการแยกขยะ คือนำมาผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ผลิตจีวรพระสงฆ์ เป็นต้น และสุดท้าย ถังขยะสีแดงสำหรับขยะอันตราย ขยะอันตราย คือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อได้ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไวไฟ กระป๋องสเปรย์ เป็นต้น ประโยชน์ของการแยกขยะ เพื่อจะได้นำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้รั่วซึมลงแหล่งน้ำ หรือชั้นผิวดินนั่นเองค่ะ การลดปริมาณขยะมูลฝอยให้ได้ผลดีนั้น ต้องเริ่มที่การคัดแยกขยะมูลฝอยก่อนทิ้ง เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อน ทำให้ได้วัสดุเหลือใช้ที่มีคุณภาพสูง สามารถนำไป reuse รีไซเคิลได้ง่าย รวมทั้งปริมาณขยะมูลฝอยที่จะต้องนำไปกำจัด ก็จะมีปริมาณลดน้อยลง และยังช่วยลดปัญหาการเกิดภาวะสิ่งแวดล้อมเป็นพิษได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทราบถึงประโยชน์และข้อดีของการแยกขยะแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้เป็นต้นไป เราจะแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปการเรียนรู้ครั้งถัดไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย